ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจการทูตหรือแม้แต่การทหารแต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึงไปตามๆกันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทยที่เลือกใช้เครื่องบินโจมตีเบาแบบ AT-6 Wolverine แทนที่จะเลือกเครื่องบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงอย่าง F-16 Fighting Falcon ที่ทั่วโลกต่างยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ทางทหาร วิสัยทัศน์และการจัดการด้านงบประมาณของประเทศไทยที่หลายประเทศไม่เคยคาดคิดว่าจะเลือกเส้นทางนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไทยถึงไม่เลือก F-16 ทั้งที่ F-16 มีชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินรบที่พิสูจน์แล้วในสนามรบมาหลายทศวรรษ มันถูกใช้โดยประเทศมหาอำนาจและพันธมิตรกว่า 25 ประเทศทั่วโลก มีความเร็วเหนือเสียงระบบเรดาร์ล้ำสมัยอาวุธที่หลากหลายและความสามารถในการรบทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ในขณะที่ AT-6 Wolverine กลับเป็นเพียงเครื่องบินโจมตีเบาที่พัฒนามาจากเครื่องบินฝึก T-6 Texan II มีขนาดเล็กกว่าความเร็วต่ำกว่าและไม่มีสมรรถนะเทียบเท่ากับ F-16 ได้เลยแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้กลับทำให้หลายฝ่ายต้องหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการเลือกเครื่องบิน แต่คือการเลือกทิศทางอนาคตด้านความมั่นคงและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ อันดับแรกเราต้องเข้าใจบริบทของกองทัพอากาศไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปัญหาหลักคือเรื่องงบประมาณการป้องกันประเทศที่จำกัด เมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆ งบประมาณของไทยไม่สามารถรองรับค่าใช้จ่ายมหาศาลในการจัดหาและดูแลเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จำนวนมากได้ การซื้อ F-16 หรือแม้แต่ F-35 นั้นไม่ได้หมายถึงแค่ราคาตัวเครื่องบินที่สูงลิ่วเท่านั้น แต่ยังมีค่าใช้จ่ายด้านการซ่อมบำรุง การฝึกนักบินอะไหล่และระบบสนับสนุนที่ต่อเนื่องยาวนานตลอดอายุการใช้งาน สิ่งเหล่านี้เป็นภาระที่ต้องใช้เงินมหาศาลและอาจกระทบต่อการจัดการงบประมาณด้านอื่นๆของประเทศ ซึ่งในยุคที่เศรษฐกิจโลกเผชิญความผันผวน การบริหารจัดการเช่นนี้จึงต้องรอบคอบอย่างยิ่ง AT-6 Wolverine แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบระดับโลกอย่าง F-16 แต่ข้อได้เปรียบสำคัญของมันคือราคาที่ถูกกว่ามาก ทั้งในด้านการจัดหาและการดูแลรักษา นอกจากนี้มันยังถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นภารกิจที่ประเทศไทยมีความจำเป็นมากกว่าเมื่อเทียบกับการรบกลางอากาศระหว่างประเทศมหาอำนาจ ไทยไม่ได้เผชิญภัยคุกคามจากการโจมตีทางอากาศโดยตรงจากประเทศเพื่อนบ้านในระดับที่ต้องใช้เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงเสมอไป แต่ภัยคุกคามที่แท้จริงคือการก่อการร้าย การลักลอบการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธและความขัดแย้งภายในภูมิภาคที่ต้องการการตอบสนองที่ยืดหยุ่นและรวดเร็วมากกว่า จุดเด่นอีกข้อของ AT6 คือความสามารถในการใช้อาวุธนำวิถีสมัยใหม่ เช่นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์จรวดนำวิถีและระบบตรวจจับที่สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้มันจะบินได้ช้ากว่า F-16 แต่ความเร็วที่ต่ำกว่ากลับกลายเป็นข้อดีเมื่อปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เพราะช่วยให้นักบินสามารถเล็งและโจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถบินในระดับต่ำเพื่อสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินได้ดีกว่า นี่คือความสมดุลระหว่างต้นทุนที่ต่ำกับประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อภารกิจที่กองทัพอากาศไทยต้องการจริงๆ อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตคือการพัฒนาบุคลากรและการฝึกฝนนักบิน เครื่องบิน AT-6 ถูกพัฒนามาจากเครื่องบินฝึกซึ่งหมายความว่านักบินสามารถเปลี่ยนผ่านจากการฝึกขั้นพื้นฐานไปสู่การปฏิบัติภารกิจจริงได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกับเครื่องบินขับไล่ที่ซับซ้อนอย่าง F-16 สิ่งนี้ช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการฝึกฝน ขณะเดียวกันยังช่วยเพิ่มจำนวนกำลังพลที่พร้อมรบได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในยุคที่ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิด เมื่อพิจารณาจากมุมมองยุทธศาสตร์แล้ว ไทยเลือก AT6 เพราะมันตอบโจทย์การป้องกันประเทศในบริบทจริงมากกว่า ไม่ใช่เพียงเพราะราคาถูกแต่เป็นเพราะมันให้ความคุ้มค่าและเหมาะสมกับสถานการณ์ภัยคุกคามที่ไทยเผชิญอยู่จริง หากไทยเลือก F-16 ก็จริงที่ไทยจะได้เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง แต่กลับต้องแบกรับภาระงบประมาณมหาศาล ในขณะที่การใช้งานจริงอาจไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น กลับกัน AT6 แม้จะไม่ใช่สุดยอดเครื่องบินรบแต่สามารถใช้งานได้จริงในหลากหลายภารกิจ ทั้งการลาดตระเวนการสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน และการโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงภายในประเทศ เมื่อข่าวการเลือก AT6 ของไทยถูกเผยแพร่ออกไปสื่อต่างประเทศหลายแห่งต่างตกใจและตั้งคำถามว่าทำไมไทยถึงตัดสินใจเช่นนั้น แต่หากมองลึกลงไปนี่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เพราะมันแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ถูกชักจูงด้วยกระแสการแข่งอาวุธของมหาอำนาจ แต่เลือกแนวทางที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของตนเอง การตัดสินใจนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของกองทัพอากาศไทยที่ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ขององค์การมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูง แต่เลือกสิ่งที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ ในมุมมองด้านการเมืองระหว่างประเทศ การเลือก AT6 ก็ยังมีความหมายแฝงเช่นกันเพราะมันคือการรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาในระดับที่พอดี การซื้อ AT6 จากบริษัทอเมริกันอย่าง Textron Aviation ถือเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยยังคงพึ่งพาและมีความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐอเมริกา อยู่แม้จะไม่ได้เลือกซื้อ F-16 รุ่นใหม่ก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้ช่วยรักษาดุลยภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางทหารระหว่างมหาอำนาจ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจเลือก AT6 แทน F-16 ของไทยไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจหากเรามองผ่านเลนส์ของยุทธศาสตร์จริงและข้อจำกัดด้านงบประมาณ มันคือการเลือกทางเดินที่เหมาะสมกับความต้องการของประเทศมากกว่าการวิ่งตามกระแสการทหารโลก และนี่เองที่ทำให้การเปิดเผยความจริงครั้งนี้ทำให้ทั้งโลกต้องช็อก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้ตัดสินใจตามแรงกดดันหรือภาพลักษณ์ แต่เลือกในสิ่งที่ตอบโจทย์อนาคตของประเทศได้ดีที่สุด